อืม สี่ ห้า โอ้ขุมใหญ่ได้หลายตัวเลยทุกคน หกโตหกโต น่ะโหมันคุยมันแบบนี้ นี่ ตัวมันใหญ่ก้นตุ้ยตุ้ยตัว แต่ว่าตัวใหญ่ๆไปเลย มันไม่ได้คือแมงขนูนเลย ปูเลิกมันแตะตาไว้ทุกคนเลย เออ เพื่อไปขี้ฝุ่นของมันนี่เฮ็ดเพื่อให้นะ ฮะ เฮ็ดเพื่อให้นะ เอาป้าต้องบรรยากาศยามเช้าๆฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอาก่อนอื่น กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อสบายดียามเช้า มื้อนี้ออกมา ปลูกมันคือเก่าได้มื้อนี้ได้ มาซ้ำเพิ่มมันแล้วสิ บ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่กาวว่าแล้วนะ พอดีกินข้าวกับตำบักหุ่งหากยาวให้พี่น้องเพชรเจ้าๆอยู่ สบายดี สบายดียามเช้า นบแม่ สบายดีนะเออ กินน้ำขึ้นไปกิน ไปย่างก่อน เออค่อยสิย่างหลัง อ่าบัดนี้ มื้อนี้ออกมา เต็มที่แล้วพ่อแม่พี่น้องพอดีมันแดดแห้งนะมื้อนี้นะ อ่าถึงอันนาอัตตาให้มันหญ้าดำ นี่ก็ดำพอแห้งแล้ว <laughs> พอดี นี่นี่ถ้าว่าปูอีมดมือมื้อนี้ถือว่า หมดแล้วก็ยังบ่หลายนะ รวมทั้งหมดหาก็ได้สี่มื้อมาปลูกนี่นะเขาเจ้ามาปลูกคอยหามาปลูกมื้อนึง อ่า อ้าว ลุย ผัดลำมัน เอาไปปลูกอยู่พูไปพันทั้งผู้เจ้ากับไข่ก็มันคืนนี่ ทางผู้มันไม่มีหมเนาะ ปลูกมันเลยแถวคืน ปลูกเป็นบ่มันนี่นะ ฮะ เป็น แม่นได้บ่เหยาะสินะ ดำ นิ้ว เอาไปไล่แล่นไปเลย เอา ฮะ
หมาไม่จะว่ากีฬา
<laughs> ฮะ เดี๋ยวไป เก็บมันไปปลูกก่อน เก็บลำมันเก็บลำมัน ใส่กระสอบ นี่แดดดอมนี่ กูส่งนะดอมนี่ เอาแล้ว เป่าตัวนึงอยู่เชื่อคือมึงฮะ บ่ อยู่เชื่อไว้วานนี่ โอ้ขันขาด อืม ที่บาท เต็ม ไปไปดิ ปลูกมันกัน โอ้ย โหมันค่อนข้างใหญ่เลยดินแบบนี้นะ มันโซนนี้นะ ปลูกมาแล้วนี่กัน ว่านี่ค่อยปลูกที่โพดทุกคน ให้เขาปลูกที่ มีสิปลูกสีห่างเลย โอ้แล้วหมดเลยกัน ยังหมดลายดอก พอเมื่อวานนี่ก็ปลูกโถมาเลยนี่ก็โหนนี่ก็ ยังแต่แหลมเบิ้งกันนะ กับแบบนี้แหละ ปูเลิกตั้งแต่ตาไว้ทุกคนเลย เอาโอเค ให้พี่น้อง พักผ่อนในมันนี่แหละพอดีห้าโหมเพิงเต็มเลยเพิ่งเซอร์จนไปมันเฮอนะ จะปับปับ ฮะเฮอยุบแล้วสิได้พักผ่อนเลย พอดีตอนแรกยังมาซ้ำแต่ว่ายังมีเหลือแล้วเพราะว่ามันหอนพอสิบเอ็ดโมงกันนี่กะ ตอนเช้าปลูกหันมานี่นึง อ่าปลูกอัน แถวต่อไม้ลงไปนี่ นะทางพีมันก็ยังทันขึ้นอยู่แต่ว่าเทงต้นนั้นเขาขึ้นแล้วพุ่นนะ ชุมเฮาหากันจะขึ้น ส่วนด้านนี้ยังนี่มานี่ นี่มานี่ มันยังหลายเติบ เพราะว่าอากาศมันร้อนพ่อพี่น้องมันนี่ คือสิบ่ไหวละ เฮ็ดกระดอกกระดา บ่ไหวนะ สิบเอ็ดโมงก็พอขึ้นแล้วทำละมันก็ หาหาพักผ่อน โอ้ มาขุดแมงอันแมงขนูนใหญ่ก่อนไปนี่ ว่าฝนหากระเซ้าตกมือสองสามมือนี่ เธอมัน ได้หลายนะพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย เอา ใส่เลย เห็นได้เห็นแล้ว ว้าว ได้ตัวเดียวนี่ เอาละ นี่ เดี๋ยวหาคุดคุดเบิ่งมันเธอได้หลายก็มีนะ น่ะโหมันคุยมันก่อน ให้เงาไหมนี่ ขุดมันก็ นี่ นี่ ตัวมันใหญ่ก้นตุ้ยตุ้ยตัว มีเห็นตัวสอนนะ ก็ได้สองตัว อืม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 สับเนาะ ว้าย ไปไปสอนทุกคน นะคุมน้อยนี่สองโตทุกคนเลย แต่อันนี้เป็นต้นน้อยถูกไหมนะ โอ้ มีสอน บางอัน หลายๆก็มีเลยทุกคน ไม่ได้สองอะไรนะ นี่ น่าจะสอนหมดเลย เดี๋ยวขุดมันก็ อืม พุ่งแล้ว ตัวน้อยเนี่ยนี่ ตัวเดียว คุยมันก่อนเนี่ย แม่นแล้ว ในนี้บางเทื่อก็โค้มนะนี่ได้ สองสามตัวก็ได้แบบนี้ กูกระโปรงนี่นะ ไป ฮ้อน ไหว ได้จักสาวโตนี่ก็โอเคทุกคนเลย ยังบ่ได้นะ อุ้ย มาแล้วนึง มาแล้วนึงมาแล้วนึง อุ้ย คงไหว ตัวเดียว ตีมันยักมันยักหน่อยนะ หนึ่ง เป็นหลุมข้างในบ่ได้ นะฮะนะ โอ้หลุมนี้หลายเลยพ่อแม่พี่น้อง อืม สอง น่ายังเห็นอยู่ โอ้ย โอ้ สาม อืม สี่ ห้า โอ้ขุมใหญ่ได้หลายตัวเลยทุกคน เออ นี่หกนี่ โอ้ ขุมมันช้อนนะได้หกตัวก็มี โอ้ มาแล้วขุมเดียวได้หก ขุมเลยอันคูใหญ่ๆนะ ได้หลายนะพี่น้อง นี่ อู้ อืมเจ้า ขุมเดียวได้หกก็มี นี่ พอดี หกโตหกโต เอา เป็นบางขุมนะที่จะได้อันหอนห้าหกโตนะ บางขุมก็เห็นเขาคุดนะเป็นซิปก็มีนะ นี่ได้หกโต นี่ลายมันซับตัวนี้นะ ซับหนึ่ง สองนี่ มีมูลบ่อืมมีสามนี่ ขุมนี่มีสามทุกคน เบิดแล้วบ่ ที่สาม วาย มาแล้ว ใครก็คุดจิโร่ได้ ขนม โอ้ยไงไงตัวนี้นะ น่าจะมีสองสามตัวพอแล้ว วาย แต่ตัวเดียว ตัวเดียว นะ ได้บิหลายไปเลยทุกคนเลย มันฮ้อนแล้วก็เยอะน้ำนะ คุยมันก็มีคอยมี นะได้บางสาวป่านี่แหละ ออกก่อน ท้องก็ห้องออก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 ก่อน โอ้ เฮ็ดเผือสั้น บอ สิเลอนี่นะ โอ้สิเลอเบิ่งดู โอ้กูจะเพิ่นนี่
ไอ้เว้นน่ะ
มันคอยจับมันด้วยจ้ะจับ เอาแล้วไหม เอา ถอดสมองกัน ขุดจิโร่
ไม่จักเลย
ถอดตรงไหน โคกี่ดู ไข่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  เฮ้ยถอดไปมองไป เอ้ย หอนอะไร สเรา อีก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  ยังทันออกหมดเลย อันซ้อนหกตัวก็มีได้ ได้บีได้
ยังอยู่
เอาโอเคพอไหมไม่ต้องเอ้ย นี่ ได้บีหลายไปเลยนั่น แต่ว่าตัวเยอะๆไปเลย มันไม่ได้คือแมงขนูนเลยแต่ว่าอันนี้แมงแมงโคตรลูกแล่นมันก็เอินใช่ไหมสั้น ใช่ไหม
ใส่บอลนี่ค่ะ
บีมันกลมามีเพื่อน ไม่มีเพื่อที่กดแมงอันนี้ นี่บ่
ก็ได้
ครบได้ป่ะ โคกินแซ่บนั่นเลย เอาโอเคไปไปเลยใส่แมงนี่โคกินมันนี่ ขี้มันเลย เอาเครื่อง เพื่อเอามาเงี้ยวมานี่นะโอ้ฮะ
สองทะลุนี่
ไม่เอาชิเลย มาบ้าน ได้ได้เมื่อวาน
มาซื้อน้ำเป๊ปซี่ เอา เข้า
อ่ะไว้พี่น้องกินข้าว งามเนี่ย ผมเลือก กินแล้วไหม อืม แซ่บบ้าง
แซ่บ
แซ่บ อืม คนมันต้วนๆ โอ้
กันตูน
อืม อืม นี่โคชีนละ เป็นเลยเพื่อไปกินตัวนี้ฮะ อ๋อ มีเยอะเปล่า อืม อืม อ้าวมาเลย เข้าไปบุมันอีกก่อนตอนแรกนี่ก็ พอดีตอนนี้สองโมงเพราะว่ามันแดดพ่อแม่พี่น้องปัญญาแดดจะพาดังฮือฮ่าฮือฮ่า บีกาอ้ออยู่บนเป็ดนะ กับ ใต้ต้นไม้แดงนะ แต่ว่า ฟ้าก็ยังดังอยู่ กกมันก็ เฮ้ยอายเป็นหอนเรียบร้อย โอ้ยอยากกินเป๊ปซี่เด้ โอ้ เพิ่นปูอยู่
มือใครแน่นะคะ
โอ้ โอ้ที่ดินมันเจาะ เดี๋ยวกินเป๊ปซี่อ่ะ เป๊ปซี่ เมรินดา เมรินดา เฮ็ดดูเป๊ปซี่เมรินดา
ให้กินน้ำนะ เถาะกระโดดเชิญเถอะ
เอา
อ่านวิยามันเรียนที่นั่นน่ะ
เบิ่งหัน แซ่บบ่เป๊ปซี่นะ
แต่ที่ที่มันเรียนน้ำแซ่บครับ
ก่อน โอ้ย
อันนี้ก็เยอะ ก็ดีเยอะนะ ฝนตก
เอา หน่อยหนึ่ง แซ่บบ่ มีแซ่บเลย กาวทอง ไผ่
ดูคนเดียวจ้ะ
ฮะ
ดูคนเดียว
อยู่น้ำมันนี่แหละ
น้ำมัน
เอ้ยอยู่น้ำมัน
มันเพื่อเป็นมัน
นี่น้ำมัน
มันต้น
สด เฮ็ดเวะบ่ได้แดด ย่างพี่ ย่างมา ตากล้อง เออมองอะไรเลยตากล้อง เอาใกล้สิแล้วเลยมานี่ ย่างอัน ย่างนี้ขึ้นมานี่นะ เพราะมันเฮ็ดเวะไม่ได้พี่น้องมันหอนโพด นี่กระปุกมาหอนนี้แล้วนี่ <laughs> แต่ว่าพระนั่นก็ยั่งอยู่นะโอ้สนผู้ ฮ่าเต้ามันหอนพอนะ ไป มาน้ำคอยบ่ โอ้ ไปเอาเอารถจักรมาก่อน คำบ่เมยบ่ปูมันเมยบ่ เมยคือนางไอ้ตัวผมผู้ <laughs> อ่ะพ่อแม่พี่น้อง หอน แต่ว่ามันก็ไปถึงขั้นเมยแต่ว่ามันหอน หอนหลีหล่อ <coughs> สบายดีแม่เดียว
สบายดี
ใครพี่ได้วันนี้
ไปหา
ไปหาได้พี่เริ่ม
ไปเฮ็ดน้อยๆนี่ไปไปขายแม่เมย
มีแห้งก็บอกวันนี้
แม่
อยู่เฮินถึงไม่ได้เนาะ โอ้ คำเติบไหมพี่น้องเลย
อืม เยอะเค็มมา
หาย
แม่
พี่เดินเลย
แกงเฮ็ด
แกงเฮ็ดชุกละ
ปงล่ะ
ปรุงไหม โอ้ นึ่งเพื่อนนี่จ้ะ
ผักขมผักขม
เออ
อืมปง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 
เพื่อไปขี้ฝุ่นของมันนี่
เดี๋ยวกิน
ล้างนกแร่
กินก่อน
ผักตันดิ่ง
เสียบมาเสียบมา
เออ
มามามานี่ค้าง น้ำตัวนี้ ซื้อๆก็ก็จะหนีอะไรก็พอ้
โอ โต
แซ่บแซ่บบ่ได้เค็มละนี่ มันใส่เกินไม่ได้
นี่
เออดึงทั้งทั้งทั้ง
แกงเฮ็ดพี่น้อง ใส่อ่าใส่หวาย อ่าบาท อาหารแรกแหละนี่ ทำจบแล้ว
หัวอยู่ในคุกเอาไงนั่น
โอ้ยไว้ให้มันกว้างขึ้น แง่มัน
มา มัน อู้สิ
คำเติบบรรยากาศคำคำ
เนี่ยเดี๋ยวไปหาโง่
ก็มีแต่ตอนหวาย
เดี๋ยว
ว่านที่เราโคตรพอได้กินอยู่โคตรว่านอยู่นะ
ยากเพิ่งจะรอหน้า
แล้วเฮ็ดเวเลยนะ
ได้จีนเอาจีนปั่น
การเฮ็ดเวเฮ็ดงานมื้อนี้เราโคตรแม่งอันนั้นได้น้อยเดียว ฮ้อนอะไร มาสิเลยหำมื้อนี้นะ
ไอ้เตะละ
บายดี
สบายดี
โอ้ ได้เพื่อเตะบาน
ไอ้เบ๊ะ
ไม่ได้ไปหายบ่
มันมีแม้นเลยมันมี
ตายละ
เอ็ดเพื่อหายนะ
แม้นไว้ได้มันมีไว้
ฮะ
หื
เฮ็ดเพื่อหายนะ
อ่าคือ
หาเฮ็ด
ไอ้รักคง
โอ้ หลานสบายดีแทมเอ้ย
สวัสดี
กินข้าวแรงบ่นี่ ไหนพอกะ ข้าวแรงแกงเฮ็ดใส่หวายพ่อแม่พี่น้องนี่ มื้อเว้นนี่มีมีแนวกินมื้อเว้นนี่นะ
อยู่ฮะอยู่ฮะอ่ะมีมีเฮ็ดบ่
ฮะ
มีหาเฮ็ด
หาเฮ็ดเออ มันมีเฮ็ดบ่จะคำตังนะ
อ่ะบางนี่เริ่มมีเหล้าก็มีเหรอเฮ็ด
ไม่ได้มีหัวเหล้ามีแต่เขาดูดเป็นมาเลย จ้อยอาโบงมานะจ้อย อาโบงเฮ้ยแน่
ที่เหลือนี่เด้
ปวดจุลอ อื
บนวาย
ม
มึงกินแล้วบ่น้อยนี่นะ กินต่อมาหูอิ่มละ
อืม
เฮ็ดมาเลย
กินเห่า ไปกินข้าวอิ่มแล้ว
มันกำลัง
อือ
นึ่งข้าวไปพร้อมกินไปพร้อมเบิ่งมันนะแต่ละมือมันนะ จางบ่
อ่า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  นะโอเคพ่อแม่พี่น้องกินข้าวกินน้ำก่อน
จางบ่มือเข้มไหมน่ะ ว่าจะจาง มือก่อน
และใดๆก็คลิปวิดีโอนี่ก็พ่อแม่พี่น้อง ก็สิได้
มาเด้อ เอฟ ซี กินข้าว
อืม สิได้ถ่ายทอดให้เบิ่งสำนี้ก่อนมื้อนี้ก็ พากันกินข้าวแรงต่อ ก็ขอมขอบใจหลายเด้อที่ติดตามรับชมคลิปนะพบกันใหม่พ่อแม่พี่น้อง
ว่ากี่กลมมาบ่เอ้ย
อยู่ดีมีแห้ง
พี่พาวเขาล่น
ปิดในพาข้าวให้เลยคลิปนี้ก็ได้
เออจะเกิด